วัสดีค่ะ น้องตองค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง Office Stationery ค่ะ workfromhome นี้น้องตองมีอุปกรณ์อะไรที่ workfromhome บ้างไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นโน้ตบุ๊กนะคะไว้สำหรับประชุมแล้วก็ทำงานของน้องตองนั่นเอง แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้ อันนี้ก็จะเอาไว้ทำเป็น to do list ในแต่ละวันว่าจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็นี่ค่ะ กล่องดินสอปากกาที่ชื่อว่า Feptris น่ารักไหมคะ แล้วก็นี่ค่ะ แก้วของน้องตองเอง ไว้ดื่มชาร้อนๆนะคะ ก็มี Feptris ด้วยตรงนี้น่ารักสุดๆไปเลย แล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้เราก็ทำแบบมีรูปของเราเพื่อความจรรโลงใจมองไปแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะ ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาในช่วงนี้เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ พกไว้ใกล้ตัวก่อนประชุมทุกเช้าเราก็จะมีการเติม probiotics ที่ดีให้กับร่างกายของเรานะคะ น้องตองฉีกซองกรอบโควีทุกวันเลยค่ะ แล้วก็อยากจะอวดปฏิทินไม้นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลย พร้อมไปลุยงานวันนี้แล้วค่ะ บ๊ายบาย